โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม rov ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะช่วงนี้ทำไมมีแต่คนบูลลี่ยอนผม บอกเลยว่ายอนนี่คือ main หลักของผมเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะเอายอนมาแบกเกมให้ดูแล้วกันนั้นๆเริ่มเกมไปนะครับนกตัวนี้มันจะสำคัญมากมันเป็นศักดิ์ศรีของ carry อย่าให้ใครได้แย่งไปเลยทีเดียว ตอนแรกเกมเนี่ยยอนมันจะไม่ค่อยมีบทบาทนะฮะในการ เข้าร่วม teamfight ช่วง late game มาเมื่อไหร่หรือว่าช่วงกลางเกมเนี่ยแน่นอนเจอกับเอลซูยืนเลนสบายครับแค่เราต้อง หลบมันให้ทันแล้วก็ใส่ skill ใส่มันแบบนี้ มาดิครับมาดิ เอ๋มันไม่สู้เราอ่ะมันยืนแล้วก็แบบคอยวางแหนบนะครับไว้ในพุ่มอันไหนดูซูมดูซูม <laughs> สมเพรสเฮ้ยล็อกลี่โอ้โหคิวเลนมานี่มาดิมาดิครับก็มาดิครับ เข้ามาอ้าวเอาได้ปะล่ะยืนตีสู้อ่ะมี flicker โยก แน่นอนเอาไม่ได้หรอกถ้าเราหันหน้าให้มันอ่ะถ้าหันตูดนี่ไม่เหลือ โอเคครับกลับมาที่เลนของเราต่อนะฮะศึกแห่งศักดิ์ศรี carry ระหว่างเอลซูกับยอน เอลซูมันไม่กล้าแบบยิงสู้เราทั้งทั้งที่มันยิงได้เปรียบมากเลยฮะตอนเนี้ย มันมัวแต่ซูมว่ะ สงสัยมัน ลบปุ่มตีออกมั้ง แหมล็อกซี่จะมากูเหรอ มาดิครับเข้ามาเข้ามาลากมาเข้ามา <laughs> ล็อกซี่อยู่ในพุ่มตรงนั้นแน่นอน กลัวอย่างเดียวก็คือคิวเลนอะคิวเลนแม่งหายวะไปไหนแล้ว อ๋อตายตาย ซูมซูมเอ้ยแม่งซูมโดนว่ะครั้งแรก เฮ้ยแม่งลากกูหนี <laughs> เป็นไงจะมาลากอ่ะน้อง มันง่ายเกินไปหรือเปล่า พี่ไม่ใช่ carry ไกลๆเหมือนที่ทุกคนว่านะครับ
มังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ย ป้อมของเราจะแตกแล้วฮะทุกคน ลบไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าลูดลูด ลูดระยะไกลนี้โดนแค่ปลายสอนก็ถือว่าเป็น damage เหมือนกันนะ ยังไงเอลซูลมมึงตายแล้วยังไง อ่าซูมอยู่บอ โอ้ไม่ถึงซูมมันยังยืนซูมอยู่อ่ะ น่าจะแตกนะครับป้อมนี้ เอาป้อมก่อนดีกว่า เอลซูไว้ทีหลังไม่แตกเหรอ แตกดิ ขอร้องล่ะ มาวัด กูไม่วัดละ <laughs> ว่า
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
มี flicker ulti ว่ะสูตรนี้เจ้าได้แต่ที่ใดมา มาแล้วเพื่อนกูมาช่วยแล้ว ได้ไหมน่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังไงล็อกซี่ มัน flick ไปแล้วว่ะ โอ้ไม่น่าจะตายอย่าเลยดีกว่า เหมือนมีอะไรตัวอะไรเข้ามาข้างหลังวะเมื่อกี้เนี่ยนั่นไงกูว่าละ ดันดัน <laughs> เรียบร้อยคิวเลนจะมาเอากูเหรอเวเลสอีกตัว ลูด เอายังไงมันตีไปลูดจะจับจับแล้วไงลูด หน้าที่คือรูดอย่างเดียวตอนเนี้ย มันจะมีประเด็นที่มังกรคิวเลนรูดไปหนึ่ง step ล็อกซี่อยู่ตรงนี้ฮะ คิวเลนมาวะแวบๆยังไงเข้ามาวะเรา <laughs> ผมก็ระแวงอยู่นะเฮ้ยเคลียร์ละ ดึงไหมเนี่ย อ๋อดึงดึงดึงตายไหมเนี่ยไม่ตายอ่ะตายอันนี้กูกดลูดลูดกดฮิวทันไง มีทารอนนะเว้ยเดี๋ยวเวลีอีกตัวนึงรอเพื่อนออกไปล่อให้มันขอใช้ ulti ก่อนไม่งั้นจะโดน ulti แน่นอนใช้แล้วใช่ปะ ulti ลูด <laughs> แต่กูเดินออกไอ้ ถ้าเดินออกไปเมื่อกี้นี่เวเลส ulti ใส่หน้ากูแน่ มึงรู้จักเปล่าว่ายอนคือ assassin นะมา ของกูได้ละ ลูดโอ้ลูดอย่างไกลลูดโอ้เวเลสเจ็บหนัก เอลซูอีกตัวยังไงมึงมาลูดโอ้โหดูลูดดิดู damage มึงดู damage มึงดู damage แปด kill แล้วมา <laughs> มันยิบหายเล่นยอนอะ late game แล้วฮะตอนเนี้ย ไม่เชิงว่า late หรอกมัน แค่สิบนาทีนะครับแต่ว่าของเราไวเท่านั้นเอง ดูจากของเพื่อนของเรานะ ยังไงรอคลิปมา โอ้โหคลิปโคตรเดินช้า ดูตีป้อมดิ มีอีกไหมเนี่ยถ้าเกิดเราได้ยืนอย่างเงี้ยบอกเลยไม่มีใครเข้าถึงมาคิวเลนกูรอดันคิวเลนออกไปโอ้โหคลิปแม่งหายทั้งกองคิวเลนมายังยังโอ้ดูรูดครับ เวเลสต้องต้องกลับบ้าน ยังไงแตกเอาเอลซูอยู่อ้าวมาดันออกไปครับเข้าไม่ถึงกูบอกเลย flicker ออกมายิงฟรี มีอีกบ้ามีว่าน้องดูดูรูดเอลซูแล้วก่อนยังต้อง flick หนี เอาดิกดไม่ลงอ่ะ <laughs> ดูเอลซูมึงดูเอลซูยังต้องหนีครับพอดีว่ากูมีดูดเลือดไงตอดเลือดกูแล้วไงครับเต็มอีกแล้วฮะเลือดเต็มแล้วจบเลยดีปะดูเวเลสนะลูด <laughs> โคตรแรงอ่ะใครบอกว่าย้อนไก่มันไม่ใช่นะกูเล่นเก่งไงเออ เอ็ม วี พี ด้วยไงประเด็นอะ ได้มาหนึ่งดาวนะครับ
ยิงดวงดาราให้ร่วงหล่นจากท้องฟ้า